ประโยชน์ประหยัดเงินแล้วมีรายได้กลับคืนมา แถมได้โทรฟรีตลอดชีวิตครับ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนครับ อาจจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆ เปลี่ยนไป Top Up to Reach ของเรานะครับเป็น Digital Ecosystem หรือระบบนิเวศเทคโนโลยีทางดิจิทัลครับ โดยมีแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส เป็นหัวใจหลัก เพื่อที่จะใช้ในการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ธุรกิจอื่นๆ ทั้งธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์ม และธุรกิจที่ไม่เป็นแพลตฟอร์ม ก็สามารถที่จะมาเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ได้ ที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าสมาชิกของ Top Up to Reach ทุกคนสามารถที่จะเติมเงินมือถือ ต่อโปรมือถือ ซื้อโปรอินเทอร์เน็ตมือถือในราคาประหยัด นั่นก็คือธุรกิจสื่อสารที่เราเอาแพลตฟอร์มธุรกิจสื่อสารมาเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้วทำให้สมาชิกของเราได้ประโยชน์ประหยัดเงินแล้วมีรายได้กลับคืนมา และแถมได้โทรฟรีตลอดชีวิตครับ